ครับก็ผมก็เพิ่งจะตื่นนอนนะครับ ก็ สิบเอ็ดโมงเช้าครับ เมื่อคืนก็ <laughs> วันคืนวันเสาร์นะครับ ก็นั่งกินเบียร์คนเดียว ครับก็อาจจะนอนดึกหน่อย ตื่นสายนิดนึงถือวันหยุดนะครับ ก็เลยอยากจะ อยู่เพิ่งยังล้างหน้าเสร็จแล้วล้างหน้าเพิ่งอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็เลยอยากจะมา update สถานการณ์พม่าหน่อยครับ เราไม่ได้ update นานแล้วว่าสถานการณ์พม่าณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ฝนตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับ ฝนตกตลอดนะครับ ถ้าเมืองย่างกุ้งเข้าหน้าฝนนะครับ ไม่ต้องห่วงตกทุกวันนะครับ ตกทุกวัน ตกทั้งวันด้วย เพราะว่า เมืองย่างกุ้งก็เหมือนเมืองปากอ่าวนะครับ ก็เมืองที่ คล้ายๆเหมือนสมุทรปราการบ้านเราครับ เป็นปากอ่าวนะครับ ที่ แม่น้ำปะโกขนาดใหญ่เนี่ยไหลออกสู่ ทะเลนะครับก็ตรง ใกล้ๆเลยเป็นร่องมรสุมหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา update นะครับ ว่าสถานการณ์พม่าเป็นไงยังไงอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างไรกันบ้างณตอนนี้นะครับ ตอนนี้ นะครับ อันนี้ก็ บริเวณที่พักผมนะครับ อันนี้เป็นที่พักของคนไทยอย่างเดียวนะครับ ซึ่งจะอยู่ภายในโรงงานนะครับ อยู่ ถ้าเทียบก็เหมือนอยู่ชั้นสามเลยครับ ชั้นชั้นสูงสุดนะครับ ฝน ตกทุกวันครับ ช่วงนี้ ออกไปไหนมาไหนไม่ไม่ได้เลยนะ ฝนตกตลอด ตกเงี้ย ตกทั้งวัน อันนี้ก็เป็นอีกโรงงานนะครับ เป็นโรงงานท่อนะครับ เจ้าของเป็นคนพม่า คนพม่านะครับอันนี้ ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือเขตดะกงเซกันนะครับ เป็นเขตอุตสาหกรรม นะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ นะครับ อันนี้เป็นที่พักนะครับ ของคนไทยก็ถือว่า สะดวกสบายนะครับ อยู่กันได้อย่าง นั่นอยู่นะครับ ไม่ไม่ ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่นะครับ โซนนี้เป็นห้องครัวนะครับ อ่า เราก็จะมาทำอาหารกันตรงนี้ครับ เป็นห้องครัวรวม มีตู้แช่นะ ขนาดใหญ่สำหรับว่าใครซื้ออาหารสดมาก็มาแช่กัน ทีระเบียงด้านหลังนะแต่ก่อนพวกผมจะมาสังสรรค์ตรงนู้นนี่แหละ แต่ช่วงท้ายเราก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ละ เป็นรกไปหน่อย ก็เอาไปตากพงตากผ้ากัน แต่ตากไม่ได้แล้วก็ฝนตกตลอด ครับ อ่ะช่างคุด <laughs> วันนี้ทำงานไหมเนี่ย ทำงานอยู่ วันนี้วันอาทิตย์นะแต่ช่างก็ต้องทำงาน นะครับก็บรรยากาศโดยรวมนะครับ ครับอ่าเมื่อกี้ก็ได้เห็นอ่าบรรยากาศของ ที่พักผมแล้วนะครับซึ่ง อ่าเป็นที่พักเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับคนไทยที่โรงงานผมอยู่นี้ก็ อ่าประมาณเกือบยี่สิบคนเหมือนกันครับค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นอุตสาหกรรมก็เกี่ยวกับในเรื่องของ อ่างานพิมพ์ผ้านะครับด้วยเครื่องจักรนะครับก็ผลิตขายเฉพาะในย่างกุ้งไอในพม่าเท่านั้นนะครับผลิตขายเฉพาะ ในพม่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีส่งออกไปที่ที่อื่น นะครับขายแต่ในพม่าอย่างเดียวนะครับก็ ถือว่า งานก็ยังดีอยู่นะครับ ก็เราอยากมา update ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับว่า ภาพโดยรวมของพม่าณเวลานี้เป็นอย่างไรนะครับก็ พูดง่ายๆตอนนี้ทุกคนก็ได้ยินข่าวนะครับว่าในการสู้รบทางชายแดนเนี่ยค่อนข้างจะ หนักหน่วงอยู่นะครับระหว่างทหาร พม่านะครับรัฐบาลพม่ากับ กลุ่มกะเหรี่ยงนะครับ กลุ่มกะเหรี่ยงตัวนี้ก็เป็นกลุ่มกะเหรี่ยงขยาด้วยที่ค่อนข้างที่จะ หนักหน่อยนะครับมันมีทั้งขยาและและกะเหรี่ยงที่ติดทางแม่สอดด้วยนั้นนะครับแต่ตรงขยาเนี่ยจะติดทางแม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนนะครับแม่สอดที่จังหวัดตากอันนี้ใกล้ๆแม่ฮ่องสอนซึ่งจะเป็นการสู้รบที่ค่อนข้างที่จะ อ่า เขาเรียกว่าดุเดือดแล้วก็ต่อเนื่องยาวนานอยู่พอสมควรนะ มันมีผลอะไรกับทางเศรษฐกิจของ อ่าพม่าหรือเปล่ามีแน่นอนนะครับผมก็คือการขนส่งต่างๆตรงนั้นนะหยุดชะงักเลยครับตรงแม่สอดเนี่ยการขนส่งเพราะ ขนส่งหลักนะครับของอ่าจากไทยมา พม่าเนี่ย เราจะผ่านทางชายแดนแม่สอดนะครับแล้วซึ่งมันจะผ่านทางรัฐกะเหรี่ยงนะครับ ซึ่งจะมีการสู้รบอย่างหนักโจมตีอย่างหนักที่ล่าสุดเนี่ยสะพานก็ขาดหลายจุดนะครับการขนส่งก็ลำบากนะครับการตรวจสอบของทหาร รัฐบาลทหารพม่านี่ก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับสินค้าที่จะผ่านชายแดนเข้ามาเนี่ยเขาจะตรวจสอบหมดเลยนะครับถ้าเป็นด้านเคมีเนี่ยโห ยากนะครับเหนื่อยหน่อยอย่างโรงงานผมเนี่ย อ่าเป็นโรงงานที่ต้องใช้เคมีเยอะมากนะครับแล้วก็สั่งเข้ามาจากไทยด้วยนะครับสั่งเข้ามาจากไทยส่งมาเป็นอ่ารถบรรทุกเลยนะครับผมสั่งทีนึงเคมีอย่างแต่ละอย่างนี่เป็นตันๆทั้งนั้นนะครับทำให้มีปัญหาเรื่อง อ่าขาดวัตถุดิบในการผลิต อย่างมากๆเลยนะครับคือของเราเราสั่งไปแล้วเนี่ยหลายเดือนแล้วก็เข้ามาไม่ได้เลยจริงติดอยู่ชายแดนก็ต้อง อ่า ทยอยขนมาเหมือนกองทัพมดนะครับต้องถ่ายสวยใส่รถเล็กมามั่งอะไรมั่งนะครับขนกันมานะครับ คือคือปัญหาหลักๆคือตรงเนี้ย เรามีออเดอร์ผลิตนะครับแต่เราไม่มีวัตถุดิบที่จะผลิตนะครับอันนี้คือปัญหาหลักเลยนะครับมันก็ไม่ใช่เฉพาะโรงงานอย่างเดียวนะครับในส่วนของอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับที่เข้ามาก็ ขาดตลาดเหมือนกันครับตอนนี้ของทุกอย่าง มันทำให้เกิดปัญหาตอนนี้ในพม่าคือเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อมากๆค่าเงินของพม่าตกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตอนเนี้ยนะตอนเวลาเนี้ย หนึ่งพัน จ๊าดได้สิบบาทนะครับ หนึ่งพัน จ๊าดเท่ากับสิบบาทไทย ตกมากครับตก แล้วสินค้าก็อัพขึ้นทันทีเลยนะครับพอค่าเงินเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าเขาซื้อของมา อ่า ค่อนข้างแพงนะครับ เพราะเงินบาทจะแข็งกว่าเพราะเงินเขาตกเขาก็ต้องมาอัพราคาสินค้าเขาทำให้ประชาชนต่างๆในพม่าเนี่ยก็จะลำบากมากขึ้นนะครับ เราใช้สินค้าที่แพงขึ้นราคาที่สูงขึ้นนะครับ แต่อย่างผมเป็นคนไทยเนี่ย มันมันถามว่ากระทบไหมมันมันมันก็ ไม่กระทบอะครับ เพราะว่าเรา รับเงินที่เป็นเรท ตลาดอยู่แล้วนะครับ เรทตลาดอยู่แล้วคือ อ่าก็คือหมายถึงว่า อ่าผมจะเบิกเงินจ๊าดเนี่ยเดือนหนึ่งบางทีห้าแสนเจ็ดแสนอ่าเรทถ้าเรทตก อ่าเรทมันตกผมก็เบิกเพิ่มขึ้นหน่อยถูกปะมันก็ ทำให้ มันมันมันก็ไม่ไม่ค่อยถ้าเทียบเป็นเงินบาทไทยแล้วมันก็ไม่ค่อย ต่างเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นคนพม่าเนี่ย อ่าค่าแรงก็คงคงที่ค่าแรงก็ไม่ได้เพิ่มนะครับ อ่ารัฐบาลยังไม่มีโอกาสเพิ่มค่าแรงนะครับตอนนี้อยู่ที่ อ่าตอนนี้โรงงานผมให้ขั้นต่ำอยู่ ห้าพัน จาร์ดนะฮะ ห้าพัน จาร์ด ถ้าเรทนะตอนนี้ ห้าพัน จาร์ดมันก็คือห้าสิบบาท ถูกมาก มันไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ คนพม่า ยอมเสี่ยงนะครับเข้าไทยโดยผิดกฎหมายนะครับ ยอมถูกจับเพราะอะไรเพราะว่าการอยู่ของเขานะถ้าเป็นคนในส่วนของชาวบ้านรากหญ้าเนี่ยเขาอยู่ลำบากมากเขาอยู่ยากมากนะครับของใช้ทุกอย่างสูงมากนะครับค่าแรง ต่อวันเนี่ยเขาก็ได้น้อยมากนะครับได้น้อยมากเขาไม่รู้จะไปซื้ออะไรเลยนะครับ ของทุกๆอย่างแพงหมดนะครับแม้แต่บางทีของในตลาดสดตอนนี้แต่ก่อนนะถ้าไปตลาดสดเนี่ย ชาวบ้านอะไรต่างๆขายก็ เออมันถึงของในในห้างแพงนะครับแต่ของข้างล่างก็โอเคพวกที่เขาหามาได้พวกผัก พวกต้นหอมผักชีที่เขาปลูกเองแต่ตอนนี้ต้นหอมผักชีอะไรก็แพงครับโอ้โหมันก็ขึ้นกันมาหมดเหมือนกัน คือแม่ค้าพ่อค้าเขาเขาขายของแต่ว่าเขาต้องเอาเงินไปซื้อในสิ่งอื่นในสิ่งอุปโภคบริโภคอื่นๆเขาที่ราคาสูงเขาเลยขึ้นราคาเขาเหมือนกัน ก็อยู่ค่อนข้างยากครับ ก็แต่คนโรงงานผมมาชาวพม่าก็เข้าเข้าออกออกนะครับคือเปลี่ยนงานกันบ่อยหลายๆคนก็ไปเมืองไทยก็เยอะนะครับไปเมืองไทยก็เยอะ ทำให้ อ่าเรื่องแรงงานเนี่ย ค่อนข้างจะมีปัญหาเพราะว่า พอเข้าออกบ่อยก็จะเป็นคนใหม่นะครับงานก็ต้องสอนงานกันเรื่อยๆสอนงานกันเรื่อยๆก็ก็เกิดปัญหาเหมือนกันนะครับก็แต่เราก็จริงอยู่กันไปก็อยู่ต่อกันไปเพราะว่า สถานการณ์ในไทยไปมา <laughs> ผมเป็นคนไทยผมก็ต้องมาทำในพม่า นะครับ คือ เมืองไทยก็ไม่ดีนะครับ โอเคมันเหมาะสำหรับ แรงงานที่ พม่าที่เขาไปทำงานเขาได้ค่าแรงที่สูงนะครับเขาส่งเงินกลับมาบ้านเขาอยู่เมืองไทยได้ประหยัดประหยัดเขาโอเคไม่เป็นปัญหาแต่อย่างคนไทยด้วยกันเนี่ยเราไปทำงานตอนเนี้ย งานหายากนะครับโดยอย่างผมเนี่ยอายุผมเนี่ยห้าสิบสามปีละ ไม่มีแล้วครับ คือกลับไป ใครจะรับนะครับโอเคอาจจะมีเฉพาะทางบ้างแต่ก็เงินเดือนก็ไม่ให้เยอะแล้วครับไม่ไม่ไม่เยอะตรงนี้ คือไปมาผมอยู่ที่นี่กลับมีรายได้ที่ดีกว่าอยู่ที่ไทยนะครับอยู่ที่ไทยแล้วก็ อ่าอยู่ได้เรื่อยๆที่นี่อยู่ได้เรื่อยๆนะครับหกสิบก็อยู่ได้หลายคนที่นี่ก็หกสิบกว่าแล้วก็ยังอยู่กันนะครับเพราะมันทำงานเหมือน ครอบครัวไปละทำงานอยู่กันแบบ อ่าทางเจ้าของก็เออคนเก่าคนแก่ก็อยากให้อยู่เพราะไว้ใจเพราะว่ามันเป็นโรงงานที่ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยก็ต้องฝากฝังในส่วนของคนไทยที่อยู่ที่นี่ช่วยกันดูแลเหมือนเราช่วยกันดูแลครับเจ้าของเขาเข้ามาไหมครับมาครับเดือนหนึ่งเขาจะมาครั้งหนึ่ง เดือนละครั้งนะครับครั้งหนึ่งก็อาทิตย์หนึ่งแต่เขา เขาเป็นเหมือนกงสีก็ จะมีหลายคนวนเวียนกันมานะครับก็คือทุกอาทิตย์อ่ะ อาทิตย์นี้คนนี้มาอีกอาทิตย์นึงอีกคนนึงมาอะไรเงี้ยครับก็วนกันมานะครับก็มาดูแต่หลักๆคือคนที่อยู่ที่นี่ก็ต้อง อ่าดูแลบริษัทนะครับ ก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดครับให้ บริษัทมีกำไรนะครับก็ช่วยๆกันดูครับผม โลกบริษัทอยู่ได้เราก็อยู่ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของการท่องเที่ยวเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับว่าการท่องเที่ยวใน พม่าเราควรไปที่ไหนแล้วปลอดภัยนะครับเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเรามาแนะนำอีกที ครับ มาต่อกันเลยนะครับ ผมจะแนะนำ ในการที่มาเที่ยวที่พม่าที่ไหนที่ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้นะครับสายการบินที่บินจากไทย มาย่างกุ้งนะครับที่มีอยู่ตัวนี้ก็คือมี Air Asia นะครับ นะครับบินทุกวันนะครับ Air Asia อ่าแล้วก็มีในส่วนของ ไทยสมายนะครับ ในเครือการบินไทยนะครับ แล้วก็มีการบินไทยนะครับที่บินนะครับ แล้วก็อีกสายการบินหนึ่งก็คือเป็นสายการบิน เอ็ม เอ ไอ นะครับ ซึ่งเป็นสายการบินของพม่าเขาเองนะครับ สายการบินพม่าถือว่าเครื่องบินก็ดีนะครับ เครื่องบินใช้ได้เลย ของ เอ็ม เอ ไอ ผมมีคลิปหนึ่งที่ มีการเดินทางกลับไทยด้วยสายการบิน เอ็ม เอ ไอ นะครับ ก็มีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ก็ไปดูตรงนั้นได้ครับ สายการบินถือว่าการบริการใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ เครื่องบินในการบินไปกลับไม่แพงนะครับ ไทยย่างกุ้ง ถ้าเป็น แอร์เอเชีย ถ้าเรา เราบินแบบไม่เอาน้ำหนักนะครับ ก็คือแบบประหยัดเลยนะครับ ไปกลับก็ เพราะว่าก็ สามพัน กว่าบาท นะครับ สามพัน กว่าบาทก็ไม่แพงครับ สามพัน สามพัน กว่าบาทนะครับนะถ้าเราบินที่ ของไทยสมายก็คือเราจะบินน้ำหนัก สามสิบกิโลนะทั้งไปกลับเนี่ยก็ ไปกลับก็น่าประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ไปกลับ เอ็ม เอ ไอ สายการบินพม่าก็ก็เหมือนกันครับ ประมาณใกล้ใกล้เคียงกับในในส่วนของไทยสมายการบินไทยนะครับ แต่ว่าจะถูกกว่านิดหน่อยนะครับผมว่าก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้ เอ็ม เอ ไอ เนี่ย เขาเพิ่ม อ่า เพิ่มเพิ่มเพิ่มสถานที่ลงจอดนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยเขาจะจอดเฉพาะสุวรรณภูมิเท่านั้นนะครับ ตอนนี้มีลงที่ดอนเมืองด้วยนะครับ ก็จะสะดวกขึ้นครับ ถ้า ใคร บ้านใครที่อยู่ใกล้ตรงไหนก็เราก็จองในการบินที่ ณตรงนั้นนะครับ คือบางคนอาจจะสะดวกว่าเดินทางไปที่ดอนเมืองสะดวกกว่านะครับ เราก็ไปที่ดอนเมืองนะครับ อย่างเอเชียนี้ดอนเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีสุวรรณภูมินะครับ ไม่มีสุวรรณภูมิ ไทยสมายเนี่ยจะอยู่ที่สุวรรณภูมินะครับ แต่ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยเขาจะมีทั้งสองที่เลยตอนนี้นะครับ ก็ก็สะดวกขึ้นครับ ในส่วนของ ที่พักโรงแรม ก็เราก็จองในส่วนของ Agoda ได้เลยครับ โรงแรมเขาเยอะมากนะครับในย่างกุ้ง แล้วราคา ถูกครับ ราคาค่อนข้างถูกนะครับ ถ้าเทียบกับ อ่าพอๆกับโรงแรมในเมืองไทยนะครับ ก็มันจะมีทั้งที่เป็นแบบโมเตลนะครับ โมเตลเนี่ย ราคาตั้งแต่ ห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ ห้าร้อย หกร้อย ไม่ถึงพันนะครับ พวกนี้โมเตล แต่ก็ ความสะดวกสบายก็ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็น hotel เลย โอเค hotel เนี่ย ราคาก็จะเป็นพันต้นๆนะครับ จนถึง สองพัน สามพัน ต่อคืน มี มี มีหลายเกรดครับ แค่พันต้นๆเนี่ย ผมว่า สบายแล้วครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบหมดนะครับ เป็นโรงแรมถือว่าระดับ สาม ดาวทีเดียวนะครับ พันต้นๆเนี่ย สามดาว สามดาวขึ้นเลยนะครับ ถ้าโรงแรมแบบ อ่าคุณจะเอาห้าดาวเลยก็มีนะครับ สี่พัน ห้าพัน นะครับก็มีแล้วแต่ที่จะเลือกนะครับก็คือสามารถ จองผ่าน Agoda ได้ครับซึ่งจะได้ราคาที่ถูกกว่านะครับผมแนะนำถ้าจะจองโรงแรมจองผ่าน Agoda นะครับ แล้วในเมืองย่างกุ้งเนี่ยการใช้ชีวิตนี่ปกติมากครับปลอดภัยค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีการประท้วงไม่มีการความรุนแรงต่างๆในเมืองย่างกุ้งนะครับใครที่อยากจะมาไหว้พระนะครับซึ่งจะมีสถานที่สำคัญสำคัญหลายที่ในเมืองย่างกุ้งนะครับจริงๆมาไหว้พระที่ย่างกุ้งที่เดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วครับเพราะเขามีวัดสวยๆเยอะมากนะครับอ่าอย่างชเวดากองก็มีนะครับมีพระ พระนอนตาหวานนะครับ ก็คือแล้วก็มีพระองค์ใหญ่ๆครับที่วัด งาทัดจีนะครับ แล้วก็มีพระวัดพระหินอ่อนก็มีนะครับวัดพระเขี้ยวแก้วจุฬามณีก็ก็ก็ถือว่าโอเคสวยงามนะครับแล้วก็ ไหว้เทพทันใจที่บัวทองนะครับ คุ้มแล้วครับจริงๆมาที่ย่างกุ้งที่เดียวถ้าใครอยากจะมาสายไหว้พระนะครับ และในเมืองย่างกุ้งเนี่ย ความสะดวกสบายมีทุกอย่างครับห้างใหญ่ๆเขาเยอะมากครับห้างเยอะนะครับของใช้ส่วนใหญ่เนี่ย ของไทยมีหมดนะครับในซุปเปอร์มาร์เก็ตของไทยก็เยอะนะครับ คือไม่ต้องห่วงว่าเรามาที่นี่แล้ว เราก็ ซื้อสินค้าไทยได้ปกตินะครับแต่ราคาก็ จะสูงหน่อยนะครับและอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวนะ rate ในการแลกเปลี่ยนเขาเนี่ยจะสูงนิดนึงนะครับพันหนึ่งเนี่ยณตอนนี้นะ อยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด บาทณตอนนี้นะครับ หนึ่งพัน จาร์ดนะฮะ ถ้าเทียบเงินไทยคือ สิบหกจุดเจ็ด บาท แต่ถ้าเป็นตลาดการค้าขายจริงๆพันจาร์ดณตอนนี้อยู่ที่สิบ บาทเองนะครับสิบ บาทถูกมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรทเงินในการแลกเปลี่ยนหรือการใช้บัตรเครดิต อ่ามาพม่านี้เราใช้บัตรเครดิตได้นะครับ รับบัตรเครดิต ทุกชนิดนะครับบางที่บางครั้งผมก็ ไปห้างผมก็ใช้บัตรเครดิตเหมือนกันนะครับบัตรเครดิตแต่ว่าเราจะเสียเปรียบในการเรทในการแลกมันก็จะสูงหน่อยนะครับก็การถ้าอย่างผมเนี่ย ผมแลกเป็นเอาเงินจาร์ที่แลกในเรทที่ถูกอยู่แล้วผมเอาเงินจาร์ซื้อของดีกว่าจะจะถูกกว่าเยอะนะครับ ก็ อีกเมืองหนึ่งที่สามารถไปเที่ยวได้และปลอดภัยอีกคือเมืองบาโกนะครับก็อยู่ติดกับเมืองย่างกุ้งครับ คือเราเดินทางจาก อ่าย่างกุ้งไปบาโกเนี่ยก็ประมาณร้อยกิโลนิดๆนะครับเดินทางก็ประมาณสามสิบนาที โอเคในการมันจะมีการมีด่านตรวจก่อนเข้าเมืองบาโกโอเคตรงนั้นจุดหนึ่งแต่ก็ไม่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 มีอะไรนะครับก็ไม่ได้เข้มงวด นะครับ ก็ ในเมืองบาโกเนี่ย โอ้ที่เที่ยวเมืองบาโกก็คือเมืองหงสาวดีนะครับคนไทยจะรู้จักเมืองหงสาวดีแต่ถ้าเรามามาพม่าบอกเราจะไปเมืองหงสาวดีพม่าไม่รู้จักนะครับ อ่าเมืองพะโคหรือเมืองบาโกบอกอ่าพม่าจะรู้แต่เมืองบาโกนะครับบอกไปบาโกเนี่ยโอเคนะครับ ที่เมืองบาโกเนี่ย พระธาตุมุเตาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในห้าของพม่าเลยนะครับ อ่าอันดับอันดับหนึ่งก็มีมีชเวดากองที่มีย่างกุ้ง อ่าไปไหว้พระธาตุมุเตานะครับ อ่าพระธาตุมุเตาเนี่ย เดี๋ยวชื่อเป็นพม่าผมจำไม่ได้แล้วแต่ผมจะขึ้นขึ้นขึ้นภาษาอ่าให้ดูนะครับว่า อ่าที่พม่าเขาจะเรียกเรียกอะไรครับแต่คนไทยจะเรียกพระธาตุมุเตานะครับที่เป็นยอดเจดีย์หักอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งของศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีในส่วนของพระราชวังบุเรงนองนะครับอันนี้แต่ว่าพระราชวังพระราชวังบุเรงนองเนี่ยถ้าเราไปเราจะเสียค่าเข้านะครับ สามพัน จ๊าดนะครับคนต่างชาติก็ก็ไม่ได้แพงมากครับ สามพัน จ๊าดถ้าเทียบเงินถ้าเทียบกับเงินไทยนะครับ แล้วก็มี พระนอนขนาดใหญ่นะครับ พระนอนขนาดใหญ่ ที่เมืองเมืองบาโกจะเขาจะมีพระนอนอยู่สองสามที่เลยนะสามที่เลยนะครับเป็นพระนอนขนาดใหญ่นะครับ ชื่อผม จำไม่ได้ละเดี๋ยวเดี๋ยวผม จะขึ้นชื่อแล้วก็ รูปให้ดูนะครับในส่วนของพระนอนที่ที่ที่เมืองเมืองบาโกนะครับพอผมผมก็ไปหลายรอบละนะครับ ก็ตรงจุดเนี้ย สามารถท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยนะครับแต่ว่าถ้าเราจะไปไหว้พระธาตุอินแขวนนี่ไม่แนะนำละมันออกคือออกจากเมืองบาโกไปปุ๊บเนี่ยจะไป เมืองไชโตนะครับไชโตคือพระธาตุอินแขวนอยู่ตรงนั้นเมืองไชโตเสร็จปุ๊บ ก็จะไป เมืองพระอานซึ่งเป็นรัฐกะเหรี่ยงละซึ่งตรงนั้นนะก็คือเมืองบาโกออกไชโตเนี่ยจะเริ่มมีการ ความรุนแรงมากกว่าในการซุ่มยิงอะไรต่างๆซึ่งเป็นเป็นการ แนวเป็นเป็นทางที่จากเมืองรัฐกะเหรี่ยงเข้าเมืองย่างกุ้งครับตรงจุดนั้นเป็นถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ อันตรายอยู่อันตรายไม่ควรไปเลยนะครับ เมืองไชโตเนี่ยพระธาตุอินแขวนก็เป็นที่ที่คนไทยชอบไปไหว้นะครับเป็นสักการะมากเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่วนหนึ่งของพม่าเหมือนกันนะครับสวยงามมากนะครับก็มีคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วเหมือนกันที่ไปนะครับ ที่พระธาตุอินแขวนนะครับ อ่าแล้วอีกเมืองที่ไปไม่น่าไปเลยคือเมืองบันดาเลนะครับคุณ ช่วงนี้หยุดไว้ก่อนเลยเมืองบันดาเลเพราะว่าการสู้รบก็ยังมีอยู่ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าบันดาเลเนี่ย อ่าจะมีในส่วนของกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับเป็นกองกำลังหลักที่ต่อต้านพม่าอยู่ตรงนั้นอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในเมืองสกายซึ่งอยู่ติดกับบันดาเลเลย เมืองสกายจะมีการสู้รบมีการวางระเบิดกันต่อเนื่องนะครับเมืองนี้ ไม่ปลอดภัยไม่แนะนำให้ไปนะครับ ก็ถ้าจะมาเที่ยวพม่าอย่างปลอดภัยนะครับเมืองย่างกุ้งมาไหว้พระครับไหว้พระ มาเมืองหงสาวดีซึ่งอยู่การเดินทางก็ไม่ไกลครับเมืองหงสาวดีนะครับก็คือเมืองบะโกนะครับ ก็มีที่เที่ยวเยอะนะครับคือทริปหนึ่งเนี่ยประมาณสัก อ่า สามวันสี่วันผมว่าก็โอเคแล้วครับไหว้พระในเมืองย่างกุ้งเนี่ยวันเดียวก็ก็ก็หมดแล้วนะครับอาจจะมีเดินช้อปปิ้งเดินอะไรมั่งก็เราก็ไปดูนะครับในส่วนของสตรีทฟู้ดต่างๆแถวเมืองแถว สุเหร่นะครับสุเหร่นี่คืออ่าเจดีย์สุเหร่จะเป็นศูนย์กลาง อ่าในการเหมือน คล้ายๆอนุสาวรีย์ชัยบ้านเรานะครับก็คือรถเมล์ต่างๆก็จะหมุนจะจะไปผ่านตรงตรงจุดนั้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสตรีทฟู้ดมากมายอยู่แถวสุเหร่นะครับถ้าใคร อยากจะเดินเยี่ยมชมแล้วก็จะมีเมืองย่างกุ้งจะมีตึก ในส่วนของโคโลเนียลสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปเยอะมากนะครับเราเดินไปตรงแต่ละจุดเนี่ยเราก็จะเห็นตึกตึกเก่าๆนะครับ ซึ่งผมว่ามันถ้าคนชอบถ่ายรูปเนี่ย น่าน่ามามากนะครับ แต่บอกนิดนึงนะครับในส่วนของเมืองพม่าเนี่ยสถานการณ์เขาตอนนี้ การใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายเดินถ่ายวิดีโอต่างๆถ้าเป็นสถานที่ราชการหรือจุดบางจุดนี้เขาห้ามเลยครับถือว่าผิดกฎหมายเขาด้วยนะครับเราก็คอยดูนิดนึงนะครับสถานีรถไฟนี้ถ่ายไม่ได้เลยนะครับสถานีรถไฟในสถานีทหารมันอยู่ปุ๊บนี่จะขอดูเลยครับให้ลบตรงนั้นเลยครับเคยมาแล้วครับไปถ่ายในสถานีรถไฟเมืองย่างกุ้งเขาให้ลบเลยนะครับลบคลิปเลยนะครับ บนรถไฟก็ห้ามถ่ายนะครับ บนรถไฟเนี่ยเขาจะมีทหารเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาห้ามห้ามถ่าย บนรถไฟเพราะเพราะ รถไฟเนี่ยเขาถือว่าอ่าเป็นดำเนินการโดยรัฐบาลนะครับซึ่ง เขาจะมีความเข้มงวดในส่วนของความมั่นคงสูงนะครับ ก็ อ่าถ้าใครอยากจะเพื่อนๆอยากมาเที่ยวนะครับแนะนำคือเมืองย่างกุ้งปลอดภัยสุดครับมาไหว้พระแต่ว่าอาจจะหงุดหงิดนิดนึงในส่วนของเรื่องไฟฟ้าที่นี่ยังเหมือนเดิมครับไฟดับไฟดับ จะมีไฟดับเป็นช่วงๆช่วงๆนะครับแต่ถ้าเราไปนอนโรงแรมที่ อ่าเกรดดีนิดนึงนะครับเขาก็จะมีปั่นไฟให้เราเราก็อาจจะไม่ไม่เดือดร้อนมากแต่ถ้าเราไปนอนในโรงแรมที่เป็นพวกโมเทลที่ถูกๆเนี่ยโอเคดับนี้เรา มันก็เขาบางทีเขาก็ไม่ปั่นไฟเราก็จะร้อนนะครับมันก็ต้องเลือกเลือกหน่อยแหละครับและอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องอินเทอร์เน็ต อาจจะไม่ค่อยแรงเหมือนบ้านเรานะครับแต่ก็ใช้ได้ครับอินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้นะครับถ้ามาถึงที่พม่าปุ๊บแล้วก็ซื้อซิม ชั่วคราวเน็ตเข้ามาก็ใช้เน็ตก็โอเคก็ ถือว่าซิมเน็ตก็ แพงไหมตอนนี้แพงแพงมาก ก็คือ อ่าซื้อซิมเริ่มต้นก็น่าจะสามหมื่นจาร์ด สามหมื่นจาร์ด ก็ มันถามแพงไหมมันขายสำหรับเราไม่แพงหรอกแต่ก่อนอ่ะมันถูกกว่านี้ไงแต่ก่อนนี้ซิมแทบให้ฟรีเลยแต่นี้ต้องเสียตังค์ตลอดนะครับก็โอเคครับสำหรับใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวในพม่าขอขอให้เที่ยวด้วยความ ปลอดภัยนะครับต้องระวังในส่วนของทรัพย์สินตัวเองนะครับส่วนหนึ่งคือ ในการเดินทางเราเจอคนเบียดนี่ระวังนะครับของพยายามเก็บดีๆในส่วนของ อ่าการ ล้วงกระเป๋าลักเล็กขโมยน้อยนี่ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ในเมืองย่างกุ้งนะครับ แต่ก็ ในการปล้นฆ่าอะไรต่างๆไม่มีนะครับ ความรุนแรงที่ผมไม่ค่อยได้เจอนะครับ ไม่ค่อยมี จะมีพวกลักเล็กขโมยน้อยทั่วๆไปนะครับ ถูกล้วงกระโปรงกระเป๋าเนี่ยระวังหน่อยในในคนที่แออัดแออัดนะครับ จะไปดูแลก็คือพยายามเก็บของให้มิชิดรูดซิปอะไรให้ดี กระเป๋าพยายามแนบกับตัวนิดนึงนะครับ ก็ สำหรับใครที่มาเที่ยวก็ ถือว่า มาได้ครับปลอดภัยแล้วราคาการท่องเที่ยวไม่ได้แพงมากในในการเดินทางและค่าโรงแรมก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับโรงแรมถูกแต่การ ซื้อของอะไรจับจ่ายก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ ตอนนี้ตลาดสกอตนี่ก็เปิดแล้วนะครับ เปิดละตลาดสกอตที่คนไทยชอบไป ช้อปปิ้งนะครับในการซื้อหยกหรืออัญมณีต่างๆที่ที่ตลาดสกอตตอนนี้เปิดแล้วนะครับคึกคักละผมก็มีเคยมีทำคลิปล่าสุดมาให้ดูนะครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปในการ update ของสถานการณ์พม่านะเท่านี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ